นี่เรามาถีบเรือเป็ดนะครับ พี่พาขวัญเป็นใคร เป็นคนบังคับเรือ
มันจะชนแล้ว
หมุนเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวดิเลี้ยวดิ เลี้ยวดิมันจะชน
ถอยหลังถอยหลังก่อน
ถอยยังไง
เอาถอย
อ่ะถอย
ปั่นถอย
ถอยหลัง
ถอยได้นะ
ระวังชนฝานะ
เลี้ยวขันเลี้ยวครับ
เดี๋ยว
บังคับทิศทางให้ถูกสิครับ
ไปไหน ไปเดินหน้าเหรอ
ไปเดินหน้า
ไปได้ยัง
เดินหน้า
เดินหน้า โอ้ยหนักพระขวัญแน่เลยเนี่ยไม่ค่อยไปเลยปั่นไม่ค่อยจะไปเลย
แม่ต้องทายาแก้ปวดแน่เลยอะ
<laughs> มันจะชนบ้านแล้ว เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
พ่อก็ถอยหลังไปทางนู้นดิ
นี่หนูก็เลี้ยวไปทางซ้ายทางขวา
พอยัง
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาก่อน
ยังดิ
เลี้ยวขวาก่อน
นานกว่านี้ดิมันจะได้สนุก
ใช่ไหมของเล่นเยอะมากเลยอะ เลี้ยวครับเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ยังมีคนเล่นอยู่นะเนี่ย
น่ะเห็นไหมเพื่อนเพื่อนเขาเล่นน่ะ
เล่นไหมล่ะแป๊บนึงอ่ะ
พระขวัญ